เพิ่นคือสิมีงานให้เฮ็ดเนาะ หัวหน้าเพิ่นคือสิมีงานให้เฮ็ด หาเฮ็ดงานกับหัวหน้าก่อน ไปถามเพิ่นก่อน สบายดีหัวหน้า สวัสดีครับ มีงานให้ผมเฮ็ดบ่ครับ มาสมัครงานเหรอครับ เป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนลาวครับ เป็นคนลาว
A few moments later.
อย่าเว้าลาวเสียงดังครับผม เดี๋ยวคนข้างๆ ร้านเขาสิได้ยินนะครับ ให้พูดไทยไว้ครับนะ เดี๋ยวตำรวจจะมาจับเอา แล้วอยากให้พี่ซอย ให้พี่ช่วยอะไร บอกได้ ตกงานมาครับ อยากว่ามาสมัครงานครับ งั้นพรุ่งนี้ไปซื้อโส่งขายาว แล้วก็เสื้อ และก็เกิบใส่ใหม่ ใส่เกิบผ้าใบนะ เพราะว่าเขาสิฮู้เฮาเป็นคนลาวนะ กว่าพี่จะพูดไทยคล่องขนาดนี้ พี่ต้องฝึกมาเป็นตั้ง 10 ปี เข้าใจไหม อยากให้พี่ช่วย อยากให้พี่ซอย พี่ช่วยได้นะ งั้นมื้ออื่นพ้อกันเด้อ ครับ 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 มื้ออื่นพ้อกันครับ เป็นคนสะหวันนะเขต ครับ คนลาวครับ สะหวันนะเขตครับผม ฮะ อย่าให้มันรู้นะ เฮาก็เป็นคนลาว
A few moments later.
คนบ้านเดียวกันอีก คนสะหวันนำกันอีก อย่าให้มันฮู้ ครับ มื้ออื่นพ้อกันครับ บ๊ายบายครับ